สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีท่านที่สนใจ เรื่องของการเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่นนะครับ วันนี้ข้อมูลข่าวสารที่จะนำเสนอให้แก่ทุกท่าน ก็เป็นเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของกกต.ท้องถิ่น ซึ่งข่าวสารความคืบหน้าล่าสุด สำนักงานกกต.จังหวัดนะครับทุกจังหวัดได้มีการประสาน ให้ท่านปลัดเทศบาล ย้ำนะครับว่าเทศบาล ของแต่ละแห่งเนี่ยมีการสรรหานะครับ กกต.ท้องถิ่นนะครับ สำหรับที่ใดที่สรรหาไว้แล้วเนี่ยกกต.ก็เน้นย้ำว่า ต้องไปตรวจสอบดูซิว่าปัจจุบันเนี่ยกกต.ท้องถิ่นที่ท่านสรรหาไว้3คนเนี่ยนะครับ ยังมีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามหรือไม่นะครับเพราะว่าหลายที่ก็ มีการสรรหามานานแล้วนะ กรรมการอาจจะขาดคุณสมบัติหรือว่ามีลักษณะต้องห้ามก็ได้ก็ให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับโดยการทาบทาม ทดแทนให้ครบจำนวนนะเพื่อจะได้เตรียมการเลือกตั้งต่อไปเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะครับทีนี้สาระของวันนี้ไหนๆก็คุยเรื่องเกี่ยวกับกกต.ท้องถิ่นแล้วเนี่ย ผมก็จะนำเสนอนะเป็นความรู้เป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของ คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนะครับของกกต.ท้องถิ่นซึ่งต้อง อาศัยหลักกฎหมายนะครับเข้ามาอธิบายนิดนึงเรื่องแรกก็คือ ต้องอธิบายเกี่ยวกับมาตรา 26 พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 นะครับนี่คือกฎหมายที่เป็น ล่มใหญ่นะของการเลือกตั้งท้องถิ่น แต่ถ้าจะอธิบายในเรื่องกกต.ท้องถิ่นให้ครบเนี่ยนะฮะต้องไปพูดเกี่ยวกับระเบียบ ของกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 62 นะครับในข้อ 31 เพื่อจะได้ครบนะครับครบในเนื้อหาสาระในเรื่องดังกล่าวนะครับไปเริ่มต้นที่มาตรา 26 นะครับตามพรบการเลือกตั้งปี 62 นะครับบอกว่า ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งแต่งตั้ง คณะกรรมการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากข้าราชการ และเจ้าที่อื่นของรัฐที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจังหวัด ที่เป็นเขตเลือกตั้ง หรือในเขตอำเภอท้องที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นตั้งอยู่ โดยจะแต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตจังหวัดหรืออำเภอนั้นแล้วแต่กรณี ซึ่งมิได้เป็นข้าราชการหรือเจ้าที่อื่นของรัฐจำนวนไม่เกิน2คนด้วยก็ได้ แต่ไม่ให้แต่งตั้งจากข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นหรือลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เว้นแต่เป็นการแต่งตั้งทำหน้าที่เลขานุการ และผู้ช่วยเลขานุการของคณะกรรมการดังกล่าว หลักเกณฑ์วิธีการแต่งตั้งและจำนวน ของคณะกรรมการการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามวรรคหนึ่ง ให้เป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด การแต่งตั้งตามวรรคหนึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งจะมอบหมายให้ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดเป็นผู้ลงนามในคำสั่งเพราะฉะนั้นถ้าอ่านตัวพรบนะมันไม่มีรายละเอียดชัดเจนอ่านแค่นี้เราก็จะรู้เพียงว่าอ๋อกกต.ท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่ให้ตั้งจากข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะ แล้วให้ตั้งจากบุคคลทั่วไปที่อยู่ในจังหวัดหรืออำเภอนั้นก็ไม่ให้เกิน2คน มันไม่ครบองค์ประกอบครับนี่คือล่มไปใหญ่เราต้องตามไปอ่าน ตามวรรค2ว่าหลักเกณฑ์วิธีการแต่งตั้งจำนวนของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามวรรคหนึ่ง ให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดเราต้องตามไปอ่านระเบียบนี้นะครับซึ่ง ระเบียบนี้เนี่ยก็จะอยู่ในข้อ 31 นะครับของระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 ก็ออกตามพรบเมื่อกี้นะครับ มาดูการแต่งตั้งนะบอกว่าข้อ 31 เมื่อมีกรณีที่ต้องมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยให้มีหน้าที่และอำนาจนะครับตามมาตรา 27 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 62 โดยให้เป็นไปตามจำนวนและหลักเกณฑ์ดังนี้วันนี้ผมจะเน้นที่เทศบาลนะแล้วก็เน้นที่จำนวนและหลักเกณฑ์นะครับยังไม่มุ่งไปที่อำนาจหน้าที่นะ มาดูก่อนครับถ้าเป็นเทศบาลจะอยู่ในวงเล็บ2นะครับข้อ 31วงเล็บ2บอกว่าเทศบาลเมืองพัทยาและอบต.เห็นไหมครับ ถ้าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น3ประเภทนี้นะ เทศบาลเมืองพัทยาและอบต.ให้มีคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน3คนเห็นไหมครับ รายละเอียดจะมีเพิ่มเติมนะ มีละ3คนนะครับจำนวน3คนนะ ไม่น้อยก็ไม่ได้มากก็ไม่ได้ให้มีจำนวน3คนนะครับโดยแต่งตั้งจากข้าราชการและเจ้าที่ของ รัฐนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ในอำเภอที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นตั้งอยู่ หรืออาจแต่งตั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มีภูมิลำเนาในเขตอำเภอนั้นซึ่งไม่ได้เป็นข้าราชการหรือเจ้าที่ของรัฐจำนวนไม่เกิน2คน โดยใช้ชื่อว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลก็ระบุชื่อไปนะครับ หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเมืองพัทยาหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลก็ระบุชื่อตำบลนะครับแล้วแต่กรณีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ หลักคือตอนนี้เรารู้แล้วว่ามี3คนนะครับ3คนเนี่ย1ใน3ต้องเป็นข้าราชการหรือเจ้าที่ของรัฐใช่ไหมครับอีก2คนเนี่ยอาจแต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีภูมิลำเนาในอำเภอนั้นซึ่งมิใช่ข้าราชการหรือเจ้าที่ของอื่นของรัฐนะครับก็คือใครก็ได้ที่อยู่ในอำเภอนั้นเช่นเราอยู่เทศบาลตำบลกอไก่เราต้องดูว่าเทศบาลตำบลกอไก่เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอไหนนะครับแล้วก็สรรหากกต.ท้องถิ่นกับคนที่ คนที่อยู่ในอำเภอนั้นนะครับอันนี้คือคำว่าอาจนะแต่อย่างน้อยที่สุด3คนเนี่ยต้องเป็นข้าราชการนะหรือเจ้าที่ของรัฐอย่างน้อย1คนนะครับ สำหรับที่ว่าอาจเนี่ยคืออาจแต่งตั้งใช่ไหมครับอาจแต่งตั้งจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตรงนี้เนี่ยที่ไม่เป็นข้าราชการหรือเจ้าที่ของรัฐเนี่ยจำนวนไม่เกิน2คนจะแต่งตั้งนี่1คนก็ไม่ผิดแต่สูงสุดต้องไม่เกิน2คนถูกไหม ทีนี้มาดูข้อ32บอกว่ากรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนอกจากจะมีคุณสมบัติตามข้อ31ที่เราศึกษาไปเมื่อกี้นะครับต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ด้วยนะ1คือมีสัญชาติไทยโดยการเกิด2คือมีอายุไม่ต่ำกว่า30ปีบริบูรณ์ในวันสมัครหรือวันที่ได้รับการทาบทาม ตรงนี้หมายความว่าตอนที่เราสรรหาเนี่ยนะครับเราจะประกาศรับสมัครก่อนถ้ากรณีไม่มีผู้สมัครหรือมีผู้สมัครไม่ครบเนี่ยนะครับท่านปลัดท่านก็จะทาบทามนะครับข้าราชการอื่นที่อยู่ในอำเภอนั้นนะมาเป็นให้ครบจำนวนนะครับ3คือมีความเป็นกลางทางการเมืองและมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ และข้อ33กรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้นะครับติดยาเสพติดให้โทษเป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชไม่ได้นะอยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่นะครับแล้วก็4คือวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ 5 คืออยู่ระหว่างถูกระงับการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวหรือถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง 6 คือเคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเพราะทุจริตต่อหน้าที่หรือถือว่ากระทำการทุจริตหรือประพฤติมิชอบในวงราชการนะครับ7คือเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้ง 8 คือต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะได้รับโทษหรือไม่ได้รับโทษโดยพ้นโทษหรือต้องคำพิพากษามาอย่างไม่ถึง5ปีนับแต่วันเลือกตั้งแล้วแต่กรณีนะครับแล้วก็วงเล็บ9นะเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นหรือลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเป็นใครจะเป็นกกต.ท้องถิ่นเนี่ยเป็นข้าราชการของท้องถิ่นไม่ได้เป็นพนักงานของท้องถิ่นไม่ได้เป็นลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดๆก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับในการแต่งตั้งนะครับข้อ34บอกว่าในการแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามข้อ31ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการรับสมัครผู้มีคุณสมบัติตามข้อ32และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อ33เข้ารับการสรรหาเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยให้ประกาศรับสมัครก่อนเห็นไหมครับ ก่อนวันที่สมาชิกสภาหรือผู้บริหารท้องถิ่นครบวาระดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่า 45 วัน ไม่น้อยกว่า 45 วันเกินได้ใช่ไหมครับและมีระยะเวลาการรับสมัครไม่น้อยกว่า 5 วันนะครับถ้าสมัครแล้วปรากฏว่าไม่มีใครมายื่นใบสมัครก็ท่านปลัดท่านก็จะสรรหาให้มา เรียกว่าให้ทาบทามนะครับให้มา ครบทั้ง 3 คนนะครับนี่คือสาระสำคัญของวันนี้แล้วที่กกต.ประสานมาเนี่ยมันก็เป็นนัยยะสำคัญว่า ใกล้แล้วใช่ไหมครับปีกองเริ่มจะเชิดแล้วนะเหมือนที่ผมบอกไว้ครับว่าตอนเนี้ยถ้าตามไทม์ไลน์เนี่ยเขาออกแบบให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับเทศบาลเนี่ยต่อจากอบจ.แล้วก็จะมีอบต.ต่อมาทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับเพราะว่าการจะเลือกตั้งเนี่ยมันต้องมีการเตรียมความพร้อมใช่ไหมครับการเตรียมความพร้อมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปัจจุบันที่พร้อมที่สุดคือเทศบาลนะครับเพราะมีการประกาศแบ่งเขตประกาศราชกิจจานุเบกษาอะไรกันหมดแล้วนะแล้วตอนนี้ก็มีการซักซ้อมเรื่องของกกต.ท้องถิ่นหมดแล้วเพราะฉะนั้นพร้อมที่สุดคือเทศบาล แต่ท่านก็มักจะถามว่าแล้วเลือกตั้งวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรอย่างเนี้ยตอบไม่ได้ครับไม่มีใครตอบได้หรอกเพราะว่าอะไรครับเพราะเดี๋ยวครม.เขาจะต้องมีการประชุมแล้วเห็นชอบให้มีการเลือกตั้งก่อนนะครับแล้วก็เรื่องโควิดอีกก็ท่านก็เป็นห่วงผมก็เป็นห่วงเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้มี หน้าที่และอำนาจที่ต้องพิจารณาว่าจะเลือกตั้งเหมาะสมหรือไม่อย่างไรแต่ไทม์ไลน์เนี่ยถูกกำหนดไว้ในปี 64 นะครับผมฟันธงไม่ได้ว่าวันเวลาไหนนะนี่เป็นข่าวสารความคืบหน้าณตอนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปขอบคุณครับ